บ่ได้เอาเสียมมาครับมื้อนี้ ว่าสิมาหาเอาเฉพาะ ไปซุปไปเผาซุปนะฮะก็เลยบ่ได้เอาเสียมมาเอามีดมา ปรากฏว่าฝนตกมื้อสองมื้อฝนรินบ่แม่นฝนตก ฝนรินใส่ แล้ว หน่อไม้มันก็ออก เร็วกว่ากำหนดครับปกติ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปกติก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะถึงจะออก โอ้ยหาเหลี่ยมหาส่งก่อน น้ำไหลระวังต้องระวังพี่น้อง ระวัง หน่อไม้ธรรมชาติ อ้าวก็อยากตัดเอาตัวมันอ่อนๆไปนำ เนื้อมันจะแน่นครับแต่ว่ามันจะต้มจืดยาก ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ หน่อไม้ธรรมชาติ หน่อไม้ป่า เทียบกับแขน <laughs> บ่ได้เอาเสียมมา ขึ้นว่าสิมาสับเอาตัดเอาจักหนอสองหนอครับ ไปเผาซุป แต่ว่ามาพอหน่อไม้นั่งดินนะครับที่เพิ่งพ้นดินมา ขังลุ่มนี่มันจะหวานครับเราก็ต้องตัดเอาด้วย เอาไม้เอามีดมา เอามีดมาตัดเอา น้ำหลายหลาย นี่น้ำระวัง ต้องระวังนะครับ อุ๊บ โอ้ยสวยๆครับสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือหน่อไม้ที่เฮาสิเผาแล้วก็เอาไปเคี่ยนแล้วก็ไปต้มใส่น้ำยะนางซุปนะฮะวันนี้ซุปหน่อไม้นะครับ ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ป่า อ่ะสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับเมื่อนี้ คิดอยากกินหน่อไม้คิดอยากกินซุปหน่อไม้ครับก็เลยเข้าป่าหาหน่อไม้มาให้คุณตานั่นเข้าครัว มาให้คุณตานั่นเฮ็ดสู่กินนะฮะ ผมเฮ็ดบ่แซ่บดอกนะฮะ ว่าสิไปเอาจักหนอสองหนอครับพอได้ซุปครับ กลับดันไปเจอหน่อไม้ป่ากำลังขึ้นครับเพราะว่า สองสามมื้อที่ผ่านมาอุบลฝนลิ่น ฝนลิ่นใส่พอซุ่มๆนี่แหละนะครับหน่อไม้กำลังขึ้นหน่อไม้ธรรมชาติซึ่ง รอบก้อนนี้นะครับผมหามาเฮาก็ได้ประมาณ สามสี่ มื้อครับออกอีกแล้วพี่น้อง ว่าสิไปเอาจัก สองสาม หน่อมา มาซุป ไปพอแล้วก็อยากได้ตัวละมันหลายๆนะครับผมเอา เป็นหน่อไม้ป่านะครับผมเป็นหน่อไม้ป่า นี่คือหน่อไม้มาหน่อไม้ป่านะครับหน่อบักเอฟด้วยนี่เมื่อเทียบกับแขนของผมนะสิเทียบให้เบิ่ง นะ เมื่อเทียบกับแขนปุ้มๆของผมนะฮะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ หน่อไม้ป่าครับ ม้วนนี่ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มซั่นเด้ ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือจังใดก็ยังบ่ฮู้คือกันนะครับ ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่จะงามเลยครับหน่อไม้ป่าเพราะว่ามันมันมันแข็งแล้วก็มันกรอบจะเก็บไว้ได้นานนะครับเป็นหน่อนังดินพร้อมเด้หน่อนังดินครับ ส่วนตรงนี้ จะเผาแล้วก็ จะให้คุณตานัน ซุปสู่กินนะครับ อ่ะแล้วเขาเผาแล้วเขาก็ต้องมาแช่น้ำเพราะมันร้อนครับเขาสิปอก ปอกแล้วไปเคี่ยนแล้วก็จังไป ต้มใส่น้ำยะนางอีกรอบนึงครับมันร้อนต้องมานอกน้ำก่อน <laughs> บ่พอ มันร้อนมาก ปอกเปลือกออก เออ ไปกินแบบด่วนๆ ได้ซ้ำนี่จะจอก เอ้ย เดี๋ยวเราสิมาเคียน เมื่อกี้ใส่น้ำแทงใส่น้ำบักสังครับใส่ เข็มสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ ค่อยๆไป ค่อยๆเฮ็ดไป จะบ่คือแกงครับ เพราะว่าแกงเราสิใช้จักเอาใช้จัก อันนี้เราใช้ ใช้ขูดเอาครับใช้ขูดเอา
ยังใส่กับซ้ายพร้อม
กระเบือบ่ได้มา
เออ
เข้าไปให้ปลาบ่
มันเป็นนั่นจอยแล้ว เดี๋ยวคุณหนัก
อืม
แล้วมันต้มหมู หมูจนหมดกินที่กัน
หนูก็จนเบื่อติ
ไม่ไม่ไม่ย่างหน่อยยังไงยังไง
อืม
ด่างมาเดี๋ยว มักหันมักนี่ทอดไข่เลย
อืม
อืม มีคนจำแล้วเอาแล้ว หมูเหมือนมัน ไม่เสียงใกล้ไปไว้
<laughs> อันนี้คืองาครับ
มาหอดแต่อำนาจอุบล
อืม
ก็จะติดโค้งนะ
ครับ
โค้งสูงขึ้น
อืม
ถ้าอยู่น้ำเหมือนบนมามันก็ลงทะเล
แม่นบ่
ครับแต่ว่ามันคือจะตัดนี่แล้ว มันจะสิ้นเดือนกันยา ให้ผู้ก่อบางก่อน พวกมีบัตรประชารัฐ พวกพิการ ผู้ผู้สูงอายุมันก็โอนเขาไปให้ด้วยสมมติไข่อยู่ด้วยฝากไปด้วย ช่วยเฮ็ดนั่น
สิออกมาเป็นจั่งใดก็ตามแต่ มันเป็นแนวที่จะต้องใส่ อืม
มันจังมาเปิดไอ้ คือปากเข้านี่แล้วมันต้องเปิดแนวรับด้วย
<laughs> ก็ว่าต้อมรับรสบ่พอ
พอใส่เข้าไปปั๊บมันจะอ้ารับเลย
เออ คือปากนี่แม่นบ่
มันเคยมันขึ้น แต่พอใส่ปั๊บมันมันมันก็ของซึก
เออ อืมต่อมรับรส
ตำน้ำ ตำแซ่บนัวมันปาก
อืม เพื่อกระตุ้นต่อมรับรสคุณตาว่า
แต่ก็ปั๊บนัวแซ่บหน้าว่านัวแซ่บแซ่บ
อืม อืม
แต่บ่ใส่ผงชูรสมันบ่อาหารก็บ่มีรสชาติเลย
คนต่อไปครับ ข้าวคั่ว
ใส่หลายแทงอาหลายโอ้ยแซ่บคัก
มันบ่ ข้าวคั่วข้าวเบื่อเอื้อนข้าวคั่วข้าวเบื่อบ้านเฮาครับอืม อืม เพื่อเพิ่มความหอม
โอ้ยกินข้าวเหนียวอิ่มท้องแห้งอิ่มแห้งอิ่มโดนเด้อ
อ่ะตามด้วยงา ตามด้วยงา แล้วมีงาด้วย
โอ้ บัดได้บ่
อ่าเบิดเลย บ่ว่าสิบ่เบิดได้โคกหนึ่งพอดี
หอมมากเลย
ว้าย <laughs> หอมงาพ่อใหญ่ว่าหอมงาว่าซั่น อืม
แซ่บมันในปากเลย
อืม เสียดายว่า มันเป็นของบ่มีเลือดครับบ่บ่คาวปานใด มันบ่คาวปานใด
น้องข้าวกินได้เพื่อ กินของมันมีเลือดมียา
อ่ะ นะครับ ตามนี้นะฮะ
ทางทางคือ มองภาคจะฟ้องเลยปั๊มน้ำมันเอาแป้ง ตั้งไว้ให้คุณ
มากินข้าวน้ำกันครับ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับที่บ้านตานันนะครับมื้อนี้ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ธรรมชาตินะครับ หลายขั้นตอนยุ่งยากนะครับเฮ็ดกินเอง บริการดอกนะครับผมซื้อเอาเด้อนะฮะซื้อเอา สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทอย่าต่อเขาครับเธอสิได้กินมันหลายขั้นตอนครับพี่น้องครับ
เขา
หลายขั้นตอนแห้งเลยในการเผาหน่อไม้ครับตามจริงแล้วคุณตาบอกว่าต้องเผาทิ้งทั้งวันเลยนะครับให้มันหอมอยู่หั่น แล้วมันจังหอมครับอันนี้ผมเผาแบบ แบบกินเร็วนะเฮ็ดกินเร็วนะครับผมเฮ็ดกินเร็วนะครับก็
มามาแช่น้ำมันก็ห่อน
เออ มากินน้ำกันนะครับผมซุปหน่อไม้ธรรมชาติบ้านเฮาครับ ที่ครัวตานันครับอ่า หน้าค่ำขำใหญ่อุบลครับ
มันเขียนไว้กิโลละสองร้อยหาไปสั่งสองร้อยสี่สิบ
อืม
เครื่องเดียวเลยนะ ถ้าเป็นเนื้ออย่างเดียวกินไม่ได้หรอก มาเสือมาร่องสิมาใส่เป็น ย่างย่างน้ำตกคือ บัดกาฬสินธุ์ก็เป็นเนื้อแนวนี้แล้วนี่แต่มันเป็นเนื้อแดดเดียว
อืม
มาทอดก็แซ่บมันเลยมันหอม ก่อนของเราประจำเป็นเนื้อมันสิเนื้อเล็กซี่กลางซี่
เจ้าก็คุ้มค่ารออยู่ แซ่บอยู่เดี๋ยวมันหิวบ่
ว่า ไปนั่งถ่ายกินก็บ่แซ่บเลย
อืม
ต้องลงมือเนี่ยตอนกินง่ายหรือยังไง
อืม อืม
ผู้หนึ่งก็เฮ็ดสองผู้หนึ่งก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังผู้หนึ่งก็นั่งนั่ง
อืม
ครับสิได้หิวพอดีพอดีตัวซะ
พอดีหิว ถ้าสิเลือกก็พอดีหิวเลย พอดีแซ่บกินแซ่บ
สมเหตุและสมอยาก
อืม สมอยาก ฟังก็พอได้กินอยู่ตอนนี้หน่อไม้ธรรมชาติ มันก็ออกเรื่อยๆอยู่
เบิดสู่กิน
โอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินได้ซ้ำนี่ล่ะ กินข้าวบ่ค่อยได้ปานใด อืม
เบิดพอดีจาน
อันนี้แจ่วเพี้ยคุณตานั่นครับ แล้วก็ซี้นหลอดย่างซี้นคุณตาครับ กินข้าวบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้องเอ้ย อืม
เขาจะได้มาใหม่นะเพราะกินบ่ค่อยได้
นี่พอ <laughs> กินข้าวบ่ค่อยได้ปานใด
มาไว้ใส่หม้อหน่อย
โอ้ยสิกินข้าวแลงได้บ่น้อพ่อบัดนี้
โอ้ย กินบ่กินก็บ่ยากเลยเจ้าของนี่บ่มากปานใดเด้อเขา
อืม อ่ะคุณตาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณตาก็กินแล้วเรียบร้อยครับ อืม
เดี๋ยวนี้กินข้าวเหนียวเนี่ยท้องอยู่ดนเลย
หยุดดนแม่นบ่ <laughs> เออ เอาเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับที่บ้านตานั่น นาคำขำใหญ่อุบลครับ ซุปหน่อไม้